I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิว picsart นะครับ เอ่อเวอร์ชั่นแท็บเล็ตบ้างนะครับเพราะว่าผมได้ huawei MatePad 11 มานะครับก็เลยอ่ะจัดไปนะครับก็ด้านซ้ายนะครับผมเปิดเป็นตัว แอป Gallery ครับด้านขวานี่ก็เป็น picsart นะครับโอเคแล้วก็เปิดเป็นแนวนอนนะครับมันจะได้เป็นสองจอแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของ picsart นะครับถ้าเปิดมานะครับ มันก็จะเป็นหน้าแรกนะครับหน้าแรกเลยนะครับหน้าแรกมันจะขึ้นเป็นตัวโปรโมทแบบนี้นะครับ ไอโปรโมทพวกนี้คืออะไรครับพวกนี้ก็คือพวก ตัวแต่งรูปสำเร็จรูปนะครับเขาจะใช้คำว่า remix นะครับใครติดตามผมน่าจะรู้ดีมันคืออะไรนะครับก็คือเราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์แบบเขาได้นะครับเราอยากได้แบบอารมณ์ประมาณนี้ ก็เลยต้องเดี๋ยวเอาให้ดูสักอันหนึ่งนะครับสมมุติอยากได้แบบ โทนแบบน้องเจนนี่อันนี้ครับ ที่เป็นน้องเจนนี่ใช่ปะกดเข้าไปลองนะครับอันนี้เป็นรีมิกนะครับ ถ่ายเอ่อคำสั่ง replay นะครับเขาใช้คำว่า replay นะครับเขาก็บอกว่าอยากได้โทนนี้ก็ไปเอารูปมาหนึ่งรูปนะครับผมก็จะเปิดรูปมาหนึ่งรูปนะครับรูปนี้นะครับ ทีนี้ก็ปิดโฆษณาไปครับ เราก็กดแค่ถัดไปด้านล่างนะครับถัดไปนะครับล่างขวาเนี่ยถัดไปอย่างเดียวครับ มันก็จะไปจำเอฟเฟกต์นะครับตัวที่ต้นฉบับเขาเลือกใช้นะครับว่าใช้เอฟเฟกต์ตัวไหนปรับอะไรแบบไหนบ้างนะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับแต่ว่าต้องดูให้ดีนะว่ามันไม่ติ๊กโดนคำสั่ง try เห็นไหมครับถ้ามันโดน try เนี่ย ที อาร์ วาย นะครับมันก็จะให้เราไปจ่ายตังค์ทีหลังครับเรา ไม่จ่ายครับถ้า ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับมันก็จะกด save ไม่ได้นะครับเราก็ไปเลือกตัวที่มัน save ได้นะครับคือไม่มีคำว่า ที อาร์ วาย นะครับ โอเคอ่ะเนี่ยก็กด next next กดถัดไปเรื่อยครับเนี่ยเห็นไหมครับก็จะเป็นโทน เหมือนเขานะครับแต่ว่าบางรูปก็แต่งแล้วไม่เหมือนเขานะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้คือคำสั่งพวก replay นะครับบอกคร่าวๆนะเพื่อนๆนะ โอเคโอเคโอเค ขอออกมาหน้าแรกก่อนนะครับ อ่ะ ต่อมาครับถัดจากหน้าแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ พันใช้คำว่าค้นพบนะครับมันก็เหมือนการ search นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นแฮชแท็กให้เรา search นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กแนะนำนะครับอย่างล่าสุดมันจะมีฮาโลวีนใช่ป่ะเห็นป่ะแฮชแท็กฮาโลวีนครับพอกดเข้าไปครับ กดติดตามเขาได้ด้วยนะมันก็จะมีพวกเอ่อเนี่ย พวกสติกเกอร์นะครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับ replay นะครับ replay เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับสติกเกอร์เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับเห็นไหม รูปภาพนะครับเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับ มันหาง่ายไงเวลาเวลาถึงเทศกาลเนี่ยก็มาหาในพวกเนี้ย หาง่ายดีครับมันรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีนะครับโอเค อันนี้คือการคำสั่งค้นหาหรือว่า search ค้นพบนะครับ ต่อไปครับ ตรงกลางครับ ตรงกลางก็คือบวก เดี๋ยวขอที่ต่างเป็นอันสุดท้ายแล้วกันครับ ถัดไปที่เป็นรูปเอ่อถ้วยรางวัลก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมของเขาครับ ก็จะมีประกวดอยู่เรื่อยๆครับ อยากเอ่ออยากเล่นก็ไปแจมได้ครับเนี่ย ไปโหวตหรืออะไรได้ครับ ผมไม่เคยเล่นเลยครับ อ่ะ ผ่านไปนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับที่เป็นหน้าโปรไฟล์เรานะครับ ก็คือโปรไฟล์เรานั่นแหละนะครับ สามารถแชร์นะครับ หรืออะไรก็ได้ครับ ให้เขามากดติดตามเราก็ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เราไปที่อันกลางเลยแล้วกันครับ ที่เป็นบวกสีม่วงนะครับ ทีนี้ครับ พอกดเข้าไปครับ มันก็จะมีพวกคำสั่งแต่งรูปขึ้นมาให้เรานะครับ อ่ะ มาแล้วครับคำสั่งนะครับ มันก็จะเรียงนะครับ เริ่มจากอันบนสุดก็คือภาพถ่ายที่ฉันอัปโหลดก็คือรูปในอัลบั้มของเรานะครับ อ่า ต่อไปครับวิดีโอในเครื่องเรานะครับ แล้วก็คำสั่ง replay ครับ จะมีการแนะนำตัวที่น่าใช้มาให้เรานะครับ มันใช้สแกน คิว อาร์ ก็ได้นะ แล้วก็ collage ก็เป็นพวกตารางนะครับเนี่ย ตารางนะครับ สมมติเอารูปมาหลายรูปเรียงเป็นตารางครับ แล้วก็ template ครับ template นี่ก็คือเลือก template ได้เลยครับ แล้วก็แค่กดแทนที่รูปเป็นรูปเรานะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมีของฟรีน้อยกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะเสียตังค์ครับ แล้วก็ฉากหลังครับ ก็จะเป็นพื้นหลังแบบนี้ครับ ที่เป็นมงกุฎนี่ก็เสียตังค์นะครับ แล้วก็กล้องครับ มันก็จะใช้คำสั่งกล้องได้นะครับ มันจะมีกล้องแล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์นะครับ ลองลองเล่นดูนะเพื่อนๆนะเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็ภาพวาดครับ ภาพวาดนะครับ เวลาเราจะจะสร้างสรรค์ผลงานโดยที่ไม่ใช่เอารูปมาแต่งอ่ะ สมมติเราอยากวาดการ์ตูนแบบนี้เราก็ต้องกดภาพวาดนะครับ กดสร้างใหม่นะครับ หรือว่าเลือกผืนผ้าใบใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างสร้างใหม่เนี่ย เราจะทำงานโดยหน้ากระดาษ อ่า มันก็จะเซตพื้นฐานแบบนี้ครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากทำเป็น ขนาดอื่นนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับเนี่ย อ่า สกรีน ปก Facebook หนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสอง หกต่อสิบหกต่อเก้า อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ กลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ภาพถ่ายฟรีครับ ภาพถ่ายฟรีก็คือของฟรีนะครับ เหมือนเขาไป co มากับพวก เอ่อ stock photo ครับ มันเอารูปมาใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พื้นหลังแบบภาพสีครับ ถ้าเราอยากจะ new กระดาษขึ้นมาให้มันเป็นสี ก็ไม่มีปัญหาครับ กดมันก็จะเป็นสีแล้วก็สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ จบไปครับ อ่า ทีนี้มาสู่หัวใจสำคัญนะครับ ในการแต่งรูปนะครับ สมมุติเอารูปมาแต่งแล้วกันเนาะ เลือกมาสักหนึ่งรูปเด้อนะครับ เอารูป เอารูปที่มันแบบตัดง่ายๆนะครับ อย่างรูปนี่แล้วกันนะครับ พื้นหลังน่าจะตัดง่ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคำสั่งนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ พวกนี้คือคำสั่งที่แบบ เราต้องรู้นะครับ ก็คือ เริ่มจาก Go นะครับ Go ก็คือคำสั่งเสียตังค์นะครับ อยากใช้แบบฟังก์ชันแบบไม่ล็อกนะครับ ได้ทุกอันก็จ่ายตังค์ให้เขาไปครับก็แค่นั้นนะครับ ถ้าเราไม่มีตังค์แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายนะครับ เราก็ใช้ตัวฟรีของเขานะครับ ผ่านไปนะครับ แล้วก็เครื่องมือครับ อันนี้เยอะสุดแล้วครับ ตาเหลือกตรงนี้ครับ เครื่องมือนะครับ ตัดรูปนะครับ ก็คือการ crop นะครับ เพื่อนๆ น่าจะนึกออกทุกแอปมีนะครับ เลือกสัดส่วนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ crop นะครับ แค่นั้นนะครับ หรือจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ มีทุกแอปนะครับ แล้วก็อยู่ในเครื่องมือต่อครับ ตัดรูปฟรีครับ ตัดรูปฟรีนะครับ ตัดรูปฟรีที่เป็นรูปกรรไกรครับ มันคืออันเดียวกันเลยครับเนี่ย อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน เดี๋ยวผมไปอธิบายในในตัดอันนี้แล้วกันเนาะ มันใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะอธิบายซ้ำซ้อนนะครับ อ่า ผ่านไปนะครับ แล้วก็การกระเจิงครับ การกระเจิงนี่เป็น basic นี่ครับ เห็นไหม เขาจะมีสอนนะครับ basic basic ก็แค่เลือกขนาดหัวแปรงก่อนนะครับ ตรงนี้ ระบายครับ แค่นั้นครับ กดด้านบนขวาครับ แตะกระเจิงครับ แล้วก็ปรับครับ เห็นไหม เห็นไหม เลือกได้ครับ ว่าจะให้มันแบบ เหมือนทานอสดีดนิ้วอะ กระเจิงกระจุยกระจายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ทิ้งก่อนนะครับ ปิดไป ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในโหมดนี้อยู่ครับ เยอะมาก โคลนครับ โคลนเนี่ยก็คือก๊อปพื้นผิวครับ ก๊อปพื้นผิวครับ อันนี้จะยากแล้ว สมมุติผมจะโคลน ตรงตรงนี้ออกนะครับ ขี้แมงวันนะครับ แล้วก็แตะดูดหนึ่งทีครับ ดูดตรงนี้ แล้วก็ลากครับ ลากครับ นี่ครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นการแบบ ก๊อปสองที่นะครับ อันแรกอ่ะเราต้องจิ้มนะมาอันเนี้ย อันแรกเนี่ย จิ้มอันที่ให้มันดูดก่อน จิ้มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาระบายครับ ระบาย เนี่ย โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่นะ นี่จึ๊ก อ่ะ อันนี้ผูกการระบาย ปะ มันจะระบายส่วนอื่นมาแทนอ่ะ <laughs> มาผมจิ้มตรงอื่นกันนะ อ่ะ ตรงนี้จิ้มจึ๊กนะครับ กดผูกกันแล้วก็ระบายตรงนี้ เห็นปะ มันก็จะไปดูดพื้นผิวไอ้ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งซ้ายมานะครับ แต่ว่าต้องดูดให้มันเนียนๆนะครับ เพราะว่าเนี้ยมันไม่เนียนนะครับ ไปดูดผิดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หลักการอ่ะ ก็คือดูดตรงไหนมันก็ไปปล่อยตรงนั้นนะครับ แต่ว่าผมว่ายากกว่าแอปอื่นเยอะนะครับ อ่ะ อันนี้ผ่านไปแล้วกันนะครับ บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะงงกันนะครับ ลองเล่นดู ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ เอ่อ ถอดออก มันมีมงกุฎเราทิ้งเลยนะ มันใช้ไม่ได้ครับ มันต้องเสียตังค์ อ่ะ ต่อไปยืดครับ ยืดนะครับ ยืดก็เนี่ย จะให้มันยืดแบบไหนครับ ลากเลยครับเนี่ย ลากเลยครับ แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ยืดอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรครับ ลองเล่นดู ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดู เหมือนแต่งรูปให้มันแบบว่าบิดบิดเบี้ยวๆครับ อ่า ต่อไปครับยังอยู่แต่เครื่องมือนะครับ การคัดคัดเลือกครับ ก็เหมือน selection ใน Photoshop เลยครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็คัดลอกปุ๊บ ปุ๊บ คัดลอกวางปุ๊บไป selection เลือกเฉพาะจุดนะครับ งงไหม <laughs> ลองเล่นดูแล้วกันครับ อธิบายไปคร่าวๆแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยจะจำเป็นต้องใช้ครับ อ่ะผมทิ้งก่อนนะครับ มันจะมีรูปวงกลมอ่ะอย่างเงี้ย สมมติผมผมวงกลมใช่ป่ะ วงกลมปุ๊บ ปุ๊บ เอาใหม่วงกลมวงกลมสิ เนี่ยปุ๊บ อย่างเงี้ย แล้วก็คัดลอกข้างบนอ่ะปุ๊บ แล้วก็วางปุ๊บ มันก็จะก๊อปส่วนที่เราแปะเมื่อกี้ ที่เรา selection ไว้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ทิ้งไป ทิ้งไป ต่อไปครับ ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ การเคลื่อนที่ ก็เนี่ยละเลงเลยครับ ละเลง แล้วก็ดึงครับ มันก็จะวืบเป็นเงาเงาแบบนี้ครับ แต่งแบบตลกตลกอะครับเนี่ย ปึ๊บ เนี่ย ไป ฟริง อ่ะ ทิ้งไปนะครับ อันต่อไป อันต่อไปนะครับ อันต่อไป อยู่กับเครื่องมือครับ แล้วก็เส้นโค้งก็คือ curve ครับ curve ปรับ curve นะครับ อ่า ผมปิดนะ อันนี้ง่ายนะครับ เครื่องมือต่อครับ ต่อไปสีครับ สีก็ปรับสีครับ เนี่ย อยากปรับอันไหนก็ปรับ อ่า ผ่านนะครับ เดี๋ยวมันยาวนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่อนะครับ เครื่องมือต่อ เพิ่มครับ เพิ่มก็คือปรับนั่นแหละ ความสว่างนั่นแหละ ความอิ่มนะครับ ผ่านไปนะครับ ก็ปรับเคลื่อนไหวนะครับ ก็เป็นเงานะครับ เป็นเหมือนเบลอร์ครับ เบลอเป็นวงกลมรัศมีหรือว่าเบลอเป็นขีดนะครับ อ่ะ ผ่านไปนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ perspective ครับ perspective ก็ปรับสัดส่วนครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ ในกรณีที่ถ่ายรูปมาแล้วมันบิดบิดเบี้ยวๆครับ อยากจะแก้สเกลนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ปรับขนาดครับ ก็คือพิมพ์ตรงนี้เอานะครับ เนี่ย รูปมันใหญ่มากนะครับ รูปมันใหญ่มาก ก็ใช้พิมพ์เอานะครับ สมมุติว่ารับบีฟมาขนาดเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ พลิกหมุนครับ พลิกหมุนก็เนี่ย พลิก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 ไม่มีอะไรครับ อ่า ผ่านนะครับ โอ้ เหนื่อยมากนะครับ อ่า ต่อไปครับ เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ก็จะมีแยกไปเยอะแยะมากมายครับ ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่าง มีตั้งแต่เรียบง่ายนะครับ ก็จะมีให้เล่นนะครับ อัน ที อาร์ วาย ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายตังค์นะครับเนี่ยใช้ได้ แต่ทุกอันที่ใช้นะครับ เพื่อนๆต้องรู้ไว้อย่างนี้เวลาคลิกอันไหนก็ตามมันจะมียางลบด้านบนนะครับ อันบนเห็นไหมครับ มียางลบนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขต่อได้นะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ไปแก้ไขต่อได้ทุกอันนะ อันไหนมียางลบก็แก้ไขได้ อย่างสมมติบุคคลใช่ป่ะ ผมจะกดบุคคลนะครับ มันจะ select เฉพาะบุคคลนะครับ ตัวบุคคล อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เลือกบุคคล ปุ๊บ เลือกอย่างเนี้ย ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า อย่างเงี้ยเห็นปะ ไหนบุคคล อ่า เห็นไหมบุคคลมาแล้ว ทีนี้นะครับ กดถูกนะครับ อย่างเงี้ย อย่างอันนี้มันจะปรับแค่บุคคลเห็นไหมครับ เห็นปะ มันจะโดนแค่บุคคลเห็นไหมครับ พื้นหลังมันจะไม่โดนนะครับ อ่า เหมือนเราเลือกเฉพาะแค่ตัวนางแบบนะครับ เนี่ยเห็นไหม ปรับ จะปรับโดนแค่นางแบบนะครับ อันนี้คือความพิเศษของยางลบนะครับ สามารถตัดต่อตกแต่งได้นะครับ อ่า อย่างเงี้ย คำว่ากลับหัวคือสลับ selection ครับ สลับ เอ่อ จาก เอ่อ จากตัวคนนะครับ ที่โดนเอฟเฟกต์ อันนี้เป็นพื้นหลังโดนเอฟเฟกต์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ สังเกตดูอันไหนมียางลบก็ใช้ได้นะครับ ไป ผ่านไป ก็จะมี เอฟ เอ็กซ์ ขาวดำไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดก็คือเบลอร์แหละครับ เบลอร์นะครับ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดูนะครับ เบลอร์นะครับ สเก็ต อ่ะ สเก็ตก็ใช้ได้อันเดียวครับ มันจะเป็นแบบภาพแบบนี้ครับ ภาพสเก็ตนะครับ สี อ่ะ ลองเล่นดูแล้วกันครับ เยอะมาก ลูกเล่นเยอะมากนะครับ ศิลปะ ศิลปะก็จะมีแบบพวก พารากอนอย่างเงี้ย ไอโพลีกอน <laughs> ขอโทษ พารากอน อ่ะ เวทมนต์นะครับ เป็นภาพแบบสไตล์การ์ตูนนะครับ อ่ะ เวลากดใช่ปะ มันก็จะมีกดเข้าไปตั้งค่าต่อนะครับ เนี่ย กดได้หมดครับ กดได้หมด เลือกการซ้อนนะครับ เนี่ย ลองปรับดูนะครับ บางอันเราต้องลองเล่นเองครับ มันไม่ตายตัวครับ พวก งานกราฟิกนะครับ อ่ะ Canva นะครับ Canva ก็จะเป็นแบบ มันก็จะมี อะไรมาปิดตาปิดหน้าไปเรื่อยแบบนี้ครับ อย่างเงี้ย แต่งรูปแบบอินดี้ครับ <laughs> เข้าไม่ถึงอ่ะ ต่อไปกระดาษครับ กระดาษก็ปรับนะครับ ให้กระดาษมันเป็น pattern นะครับ อย่างเงี้ย เบอร์เบอร์ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม กระดาษเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเค ผ่านไปนะครับ หมดแล้ว เอฟเฟกต์หมดแล้วนะครับ ต่อไป retouch นะครับ retouch retouch ก็ส่วนใหญ่ก็ล็อกอ่ะ อันที่ใช้ได้ก็จะมีสีผมเนี่ย ดวงตาเงี้ย นี่สีผมอะ ปรับสีผมเห็นไหม ปรับสีผมนะครับ เลือกยังลบได้เห็นไหม เลือกยังลบแล้วก็ ลบเพิ่มอย่างเงี้ย เห็นไหม ลบเพิ่ม เลือกผูกกันก็ลบ เห็นไหมระบายเพิ่มอะไรประมาณนี้ระบายแล้วลบเพิ่มนะครับ picsart คือมันพิเศษตรงเราจะใช้คำสั่งยังลบผูกการได้ไงเวลาเลือกเอฟเฟกต์แล้วอยากจะระบายเพิ่มระบายลดส่วนไหนก็ว่าไปนะครับ อ่ะทิ้งไปนะครับทิ้งไปอันนี้ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูนะครับมันก็มีแต่งหน้าเบื้องต้นนะครับ ผ่าน ต่อไปครับสติกเกอร์สติกเกอร์ครับสติกเกอร์นี่สำคัญนะครับ เนี่ยสติกเกอร์มันจะมีให้เราเล่นนะครับเนี่ยโอ้ยตอนนี้กำลังฮิตเลยครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ย Squid Game เนี่ยอ่ะลองเลือกนะครับเนี่ยเรา search ข้างบนได้นะอยากได้แบบไหนก็ลอง search ดูนะครับ มีไม่มีเดี๋ยวเจอนะครับอ่ะสมมติ Squid Game อย่างเงี้ยมา มาแปะได้ครับ โคโควาโค เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกยางลบนะสมมติเอาแบบนี้เลือกยางลบนะเลือกยางลบ แล้วก็ระบายอย่างเงี้ย ระบาย ระบายไป อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยปิดหน้า แล้วก็ระบายแบบนี้อ่ะเนี่ยสมมติเวลาแต่งมาเนี่ย เห็นปะ ประมาณนี้นะครับปิดไป มันต้องใช้บ่อยๆนะครับของพวกนี้นะครับ ก็อะไรอีกนะครับ แล้วก็ตัดออกอ่ะมาถึงตัดออกนะครับสมมุติมารูปนี้เราอยากจะ ตัดคนออกจากพื้นหลังใช่ป่ะเราก็เลือกตรงนี้ครับ บุคคลปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะ selection เลือกนะครับแค่นั้นเองครับ เราก็สามารถตัดคนออกจากพื้นได้นะครับง่ายๆนะครับกดถูกไป เนี่ยครับตัดออกแล้วครับพอตัดออกแล้วก็ไปใส่พื้นหลังเพิ่มนะครับหรือจะไปแต่งต่อก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอ่ะเนี่ยเพิ่มภาพถ่ายแบบเนี้ย กดเพิ่มภาพถ่าย หา background มาใส่ มี background ไหม ใส่ background เนี่ยครับประมาณนี้นะครับใส่ background กดยางลบด้านบนนะครับ อันนี้มันจะคลิกไม่โดนแล้วติดขอบ แล้วก็เลือกบุคคล เห็นไหม ถูกไป อ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อันนี้คือมันไปบุคคลไอ้ตรงเอ่อ background เมื่อกี้นะ อ่ะถ้าอยากให้มันเห็นชัดๆผมขอ ถ้าสมมติตัดมาแบบนี้แล้วไปที่แปลงนะครับไปวาดดีกว่าไปวาดนะครับแล้วไปใส่พื้นหลังเอาแบบนั้นนะครับ เนี่ยมาแบบตรงนี้นะ เลือกข้างบนครับที่เป็น layer นะครับ layer อ่าแล้วก็ ดึงลงมาครับเลือกสีนะครับ เทสีไปเทสีไป ปึ๊บ เทสีกดถูกปุ๊บเห็นไหมครับเทสีเรียบร้อยครับอันที่เราตัดไว้เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เราต้องลบต่อนะเพราะว่าเห็นไหมตรงนี้มันไม่เนียนนะครับ เอ ไอ มันก็เออเออเหมือนกันนะครับ อ่ะประมาณนี้การตัดนะครับ การตัดโอเคเนาะ เมื่อกี้ถึงไหนละ ตัดออก ต่อไป replay ครับ replay ก็คือหน้าแรกนั่นแหละ เห็นปะ มีมันมันเรียงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สอนไปแล้วนะครับ ผ่านไป แล้วก็ข้อความครับ ก็พิมพ์ได้ครับ ข้อความ พิมพ์ได้ครับ อยากได้อะไรก็ อ่ะ บอลมา บอลมา เลือกครับเนี่ย เลือกฟอนต์นะครับ เลือกสีนะครับ เลือกอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ย พวกเนี้ย เพื่อนๆเล่นได้นะ ผมไม่เจาะจงนะ มัน มันเยอะเกินนะครับ อ่ะ ปิดไปนะครับ แต่ว่าฟอนต์ไทยโหลดลงได้ครับ แต่ว่าหลังๆไม่รู้ว่ามันยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ผมไม่ได้โหลดเล่นเลยฟอนต์นะครับ อ่ะ ผ่านไปนะครับ ต่อไปเพิ่มภาพถ่าย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแก้มือไอ้เพิ่มภาพถ่ายก่อน สมมติมีรูปนี้ แล้วกดเพิ่มภาพถ่ายมานะครับ ค้นหา หรือจะเลือกมาก็ได้ เอาที่เรามีก็ได้ ที่เรามีแล้วกัน background นะครับ โอ้รูป อ่า เรา background เป็นผมเองก็ได้ เพิ่มไป เนี่ยแบบเนี้ย ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ เพิ่มมา กดลบปึ๊บ นะครับ บุคคล มันจับใบหน้าไม่ได้ <laughs> ขออภัย ขอเอารูปออกก่อนนะครับ อ่า รูปพวกนี้ เอาใหม่ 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 เดี๋ยวขอไม่บันทึกรูปนี้ก่อนนะครับ เอารูปเดิมนะครับ เอารูปเดิมแล้วก็เพิ่มภาพถ่ายมา อ่า เพิ่มภาพถ่ายนะ เลือกภาพถ่ายมาอีกสักภาพหนึ่ง สมมติอยากซ้อนนะครับ อยากซ้อน สักสองรูปก็ได้อะ เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้ครับ มาแบบนี้ เพิ่มภาพถ่ายนะครับ ซ้อนรูปเข้าไปได้นะครับ หรืออยากจะ สมมติจะตัดคนออกมาก็กดยังลบนะครับ แล้วก็เลือกบุคคลครับ เห็นไหมมันตัดให้แล้ว เห็นปะครับ มันก็จะมาแบบ สมมุติเราอยากจะซ้อนหลายๆคนแบบเนี้ย เห็นปะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เนี่ยประมาณเนี้ย แต่ต้องระวังครับ ขาเขอมันแบบรูปมันใหญ่ มันจะแบบติ๊กแล้วไม่โดนนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เราอยากจะแบบรีมิกรูปนะครับ แล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะมีคำสั่งเพิ่มนะครับ อยากจะเพิ่มภาพถ่ายเพิ่ม เพิ่มสติกเกอร์เข้าไป หรือว่าใส่แบบ แสงของเลนส์นะครับ ก็ได้หมดนะครับ เนี่ย เนี่ยได้หมดนะครับ ได้หมด ได้หมด อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ออกไปก่อน ยาวมากนะครับ แล้วก็พอดีครับ พอดีก็คือใส่ให้มันพอดีเฟรมนะครับ ใส่ให้มันพอดีเฟรมนะครับ อันนี้อยากให้มันหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมมันก็จะเพิ่มขอบด้านข้างให้มันพอดีนะครับ เราสามารถเลือกสัดส่วนได้นะครับ อย่างอันนี้สี่เหลี่ยมใช่ปะอยากเป็นสิบหกต่อเก้าอ่ะ มันก็จะเติมพื้นข้างๆให้เต็มนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เลือกพื้นหลังได้นะครับ ใส่รูปภาพเพิ่มเข้าไปเข้าไปได้นะครับใส่เงาได้ด้วยนะครับ สุดยอดนะครับปิดไป ต่อไปนะครับขอบ ก็คือใส่ขอบให้รูปนะครับเลือกสีเลือกอะไรได้อ่ะอันนี้ผ่านนะครับง่ายเกินนะครับ ก็วาดครับอ่ะวาดที่ทำไปเมื่อกี้ครับกดวาดเพื่อที่เข้าไปรีทัช แต่งต่อนะครับเนี่ยเห็นไหมเลือกดู layer นะครับเนี่ยอยากจะ อยากจะทำอะไรก็ได้ครับตามใจเรานะครับอย่างสมมุติเอาสัก trick หนึ่งก็คือการเลือกนะครับสติกเกอร์มาซ้อนอย่างสติกเกอร์นะครับด้านล่างนะ สมมติเอา background Squid Game background มาแบบนี้ อย่างเงี้ย แล้วก็จะจะซ้อน ซ้อนต้องดู layer ให้ดีนะครับเรื่องการคลิก layer นะครับบทเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเวลาเราเลือกนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยอยากจะซ้อนเล่นๆแบบนี้กดตรงข้างล่างครับซ้อน เงี้ย โคโควาโคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อะไรก็ว่าไปครับอะไรก็ว่าไป อันนี้ผมคิดสดครับก็เลยไม่สวยเท่าไหร่ขออภัยครับก็เลือกยางลบนะครับเลือกหัวแปรงเรื่องรูปร่างวัตถุต่างๆสติ๊กเกอร์ได้นะครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับผมสอนไปหลายแบบเยอะมากนะครับลองเข้าไปดูนะครับ อ่ะต่อไปครับเป็นอะไรนะครับ เป็นเลนอ่ะเลนเมื่อกี้ไปแล้วครับก็คือ เลือกแสงนะครับ ให้มันแสงส่องสองแสงนะครับ ต่อไปนะครับเหลืออะไร เหลือรูปร่างหน้ากากครับรูปร่างหน้ากากนะครับ รูปร่างหน้ากากก็สมมติอยากจะ ให้พื้นหลังมันขาวใช่ป่ะก็ เนี่ยอย่างเงี้ย เลือก กรอบได้นะครับแนวแนวไหนมีเยอะมากนะครับ น่ารักน่ารักเยอะนะครับ โอเคนะครับ ไม่เอาปิดไปก่อนนะครับต่อไป กรอบนะครับกรอบก็มีเลือกให้เลือกเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ามีแบบความรัก นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคโอเคปิดไป สุดท้ายนะครับคำบรรยายนะครับคำบรรยาย ใส่เป็นบุลเอ่อบอลลูนนะครับแล้วก็พิมพ์ห้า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  พิมพ์เลยห้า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 เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ใส่ bullet ไปนะครับเปลี่ยนสีได้ย่อได้นะครับน่ารักนะครับ จบนะครับประมาณนี้ เนี่ยครับอันนี้เบื้องต้นนะครับเอาวิธี save นะครับวิธี save บนขวา กด next ไปรอ ad ขึ้นแล้วก็กดปิดนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ ประมาณนี้ครับกดบันทึกก็เรียบร้อยนะครับอ่ะ จบแล้วครับ การส่งการเซฟเดี๋ยวขออนุญาตทวนนะครับ ว่าผมลืมอะไรหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เหมือนจะลืมหน้ากากเนาะหน้ากากอันนี้ อ่าไม่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืม เอ๊ะ เอ่อ รูปร่างหน้ากาก อ๋อ มันจะมีหน้ากากตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกคน ตรงเนี้ย เป็นการซ้อนแบบ อันเนี้ย อย่างแบบ ใส่ฝุ่นนะครับ ใส่เงานะครับ ใส่แสงปริซึมอะไรเงี้ยครับ มีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ลองเล่นดูนะ อ่ะ อันนี้หมดจริงๆแล้วครับ ผมว่าหมดจริงๆแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดูครับ picsart เวอร์ชัน แท็บเล็ตครับ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะครับ ไว้เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปแต่งรูปแบบจริงๆจังๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ทั้ง huawei แล้วก็กลุ่มของแต่งรูปของผมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ